สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วครับวันนี้ ทำการรื้อโพนเล็กในป่าปาล์มครับ กำลัง รื้อ ป่ารื้อขอนออกครับ นี่ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมือจกสายโหดนะครับ กำลังเก็บเครือไม้เก็บตอครับออก เราทำงานรายวันครับทำไปเรื่อยๆครับ ทำได้เกือบวันนี้วันน่าจะวันที่สองครับ ทำงานรายวันครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทำที่สวนปาล์มพี่งุนครับ งุนตำรวจดงเย็นครับ ถ้าใครสนใจอยากติดต่องานทีมงานมือจกสายโหดก็เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ สอง ครับ เรียกใช้บริการ รถขุดขนาดแปดตันของทีมงานมือจกได้ครับ เข้าสู่ เริ่มทำงานแล้วครับ อย่างนี้ เริ่ม เสร็จจากนี้น่าจะเข้าดงแสนสุขครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเสร็จดงแสนสุขก็น่าจะกลับ ดงเย็นครับถมที่ครับสองร้อยรถ ขอบคุณที่ทุกคนที่ให้ติดตามมือจกสายโหดนะครับ งานของเราเริ่มมีแล้วครับ นี้น่าจะทำอยู่ประมาณ สามสี่ วัน ห้า วันครับ ถ้าเสร็จจากดงเย็นก็จะเข้า จก ทำปรับนาครับ รอเกี่ยวข้าวออกครับ ปรับนาขุดสระสามลูกครับ ส่วนคนขับนี้ ก็มาจาก ดงแสนสุขครับ โชเฟอร์ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปนะครับ หลังจากรื้อเราก็เอาไปไว้ด้านนู้นครับ โชเฟอร์สองคนครับนั่งอยู่ในห้อง ห้องแอร์ครับ เย็นสบายครับ หลังจากเราทำแอร์มาให้ครับ หนาวเลยครับ ติดไมโครบัสเลยครับ พังบ่อยครับ ติดใหม่เลยครับ คอมก็ติดใหญ่กว่าเดิมครับ เอาแบบรุ่นหนาวเลยครับ เย็นฉ่ำเลยครับ อยากมีแต่ปัญหาเรื่องแอร์ของรถขุดคูโบต้านะครับ เราก็เลยจัดให้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่ครับกำลังจะถอยมาเริ่มต้นครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลากันก่อนครับ เพราะว่า คนขับดูดบุหรี่ครับ พี่น้องดงแสนสุข อย่าลืมดูนะครับ คนขับดูดบุหรี่อยู่ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ